สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านะคะ ได้ตะไคร้มาไปขุดตะไคร้มาค่ะ ไปขุดตะไคร้มา2กอ ไม่ต้องให้เขาแก่นะคะ เวลาเราจะปลูกตะไคร้เราแค่เอาต้นของเขาที่สมบูรณ์เราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ เราก็ทำง่ายๆเลยนะคะกอที่กำลังเหมาะเลยค่ะ ไม่ใหญ่มาก นี่เขาก็ประมาณ8เดือนนะคะ ตะไคร้ที่เราปลูกไว้ประมาณ8เดือน เราก็จะนำมาขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราขยายพันธุ์เราก็ตัดมาแล้วก็รากเขาจะมีรากเยอะค่ะ แต่เราก็เลาะรากออกก่อนแล้วเราก็มาเตรียมไปปลูกนะคะ ตะไคร้นี่เขาปลูกง่ายค่ะ เขาเกิดง่าย เราทำเฉียงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เราก็ไปปลูกได้แล้วค่ะ ต้นเขากำลังสาวกำลังพอดีเลยค่ะ หรือว่าเวลาเราจะปลูกเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อพันธุ์ตะไคร้ให้ยาก ซื้อมาจากตลาดเขาก็เกิดค่ะ ถ้าอยากเกิดเร็วเราก็แช่น้ำเขาก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราก็ไปขุดหลุมปลูกเลย ถ้าแช่น้ำอะตะไคร้เขาก็จะออกรากนะคะ ออกรากเร็วมากเลย ลองไปทำดูก็ได้นะคะ ลองไปแช่น้ำดู ตะไคร้นี่มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ เอาไป ต้มน้ำเป็นสมุนไพรก็ได้ ไปต้มยำ หรือว่าจะไปหั่นเป็น ซอยเป็นฝอยๆตากแห้งเอาไว้ใช้ส่งไปเมืองนอกก็ได้นะคะ ตะไคร้มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ทำน้ำตะไคร้ก็อร่อยนะคะ หอมชื่นใจค่ะ นี่ค่ะ ทำได้ตั้งหลายแบบแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็สามารถปลูกได้เลยค่ะ นี่ก็เกิดเร็วเพราะว่าเขามีรากหน่อย แต่ถ้าไม่มีรากก็ไม่เป็นอะไรเลย ถ้ามาจากตลาดก็จะมาประมาณนี้เนาะ มาประมาณนี้ค่ะ แต่ก็สามารถงอกได้นะคะ ถ้ามาจากตลาดก็เคยทำค่ะ ก่อนที่จะมาปลูกเป็นกอแบบนี้ ก่อนหน้านี้เราไม่มีพันธุ์เราก็ไปซื้อพันธุ์มาจากตลาดค่ะ แต่เราก็ต้องเลือกพันธุ์นิดนึงนะคะ พันธุ์ของเขาก็คือมันจะมีสีแดง มีพันธุ์ไทยหรือมีพันธุ์เกษตรนะตะไคร้ ถ้าพันธุ์ของเรานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์เกษตรเนาะ เพราะหัวเขาจะใหญ่ไง ถ้าพันธุ์ไทยก็จะสีแดง สีแดงแต่ก็หอมค่ะ แต่ว่าจะน้ำหนักเขาก็จะน้อยกว่าพันธุ์เกษตรเนาะ พันธุ์เกษตรเขาจะหัวใหญ่ปลูกง่ายโตเร็ว นะคะ เขานิยมปลูกกันนี่ก้านเขียวๆแบบนี้ นี่ถือว่าเขายังเล็กอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือปลูกง่าย ปลูกง่าย โตง่าย สำหรับเรานะคะ ที่ผ่านมาที่เราปลูกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็เอาออกง่ายด้วย แล้วก็ปลูกง่ายด้วย ขนย้ายง่ายด้วยค่ะ ก็จะทำพันธุ์ก็ต้นประมาณนี้ ของเรานะคะ แต่ถ้าซื้อมาจากตลาดก็ง่ายหน่อย แต่ก็ความที่เขาจะโตเร็วของเราจะโตเร็วกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะมีราก ไม่ต้องไปรอให้เขาฟื้นตัว ที่ซื้อมาจากตลาดเขาจะช้ำมาค่ะ พร้อมจะทำแกงค่ะของตลาด แต่ของเราเนี่ย พร้อมปลูก เพราะสดใหม่ ได้รากด้วย นี่ค่ะ ก็จะเตรียมประมาณนี้เนาะ วิธีการปลูกตะไคร้ก็ไม่ยาก เราก็ปลูกไม่ยากเลยค่ะตะไคร้เดี๋ยวจะไปทำวิธีปลูกให้ดูนะคะ ที่ปลูกที่ผ่านมา แต่ถ้าใครมีสวนเยอะๆก็ลากเป็นร่อง แล้วก็เอาลงปลูกลงปลูกลงปลูกเป็นแถวเป็นแถวไปเลย แล้วก็ลากเอาดินกลบไปเลย อย่างที่เราปลูกถ้าปลูกเยอะๆเนาะแต่ของเราปลูกน้อยก็สามารถทำแบบ น้อยๆได้เฉพาะกิจได้เนาะ จะเอาให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ อวบมากค่ะ นี่คือดินเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไรเพียงแต่ว่าพอเราลงปลูกแล้วเราก็มาดูเขาทีหลัง เอาอาหารไปให้เขารอบพอทีหลังค่ะ ดู หัวใหญ่พอสมควรเลยนะคะเนี่ย กำลังงามเลยค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าตะไคร้ พันธุ์ไหน พันธุ์ไหนเป็นเกษตร พันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไทย สังเกตได้ ถ้าพันธุ์เกษตรหัวจะใหญ่นะคะ เวลาไปซื้อตลาดเนาะ พันธุ์เกษตรหัวจะใหญ่ พันธุ์ไทยหัวจะเล็ก สีแดงๆ แต่มีตะไคร้ไล่ยุงเหมือนกันนะคะ หัวแดงๆ อันนั้นก้านแข็ง สังเกตดูให้ดีนะคะ เวลาเราไปซื้อตะไคร้เนาะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ